เลือกโรลออนแบบไหนนะคะ ถึงจะช่วยระงับเหงื่อระงับกลิ่นกายของเพื่อนได้ทั้งวันนะคะ มันมีวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนรู้นะคะ แค่ดูตรงนี้เองค่ะ สำหรับโรลออนนะคะ หรือว่าลูกกลิ้งระงับกลิ่นกายนะคะ ก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยระงับเหงื่อนะคะ ที่เป็นตัวหลักๆก็คืออลูมิเนียมค่ะ แต่ว่าอลูมิเนียมนะคะ มันจะมีอยู่สามประเภทนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเลือกผิดเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรค่ะ และสารอลูมิเนียมที่ใส่ลงไปในโรลออนของเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีอยู่สามอย่างนี้นะคะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะ ถ้าเกิดมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สูงนะคะ ตามที่องค์การอาหารและยาของอเมริกากำหนดไว้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องขอใบรับรองจากแพทย์ค่ะ เดี๋ยววิน่าจะบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าตัวไหนที่ควรจะเลือกซื้อนะคะ มีส่วนผสมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวไหนที่มันจะอ่อนที่สุดนะคะ และตัวเพื่อนควรจะเลือกซื้อนะคะสำหรับคนที่ต้องการระงับเหงื่อนะคะ ระงับกลิ่นกายทั้งวันนะคะ เหมาะกับคนที่เหงื่อออกเยอะ หรือว่าคนที่ออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่มีส่วนผสมของอลูมิเนียมคลอไรด์นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ซึ่งอลูมิเนียมคลอไรด์นะคะ มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งจะช่วยระงับนะคะ ช่วยไปหยุดยั้งช่วยปิดนะคะ ต่อมเหงื่อได้ดีที่สุด ซึ่งจะไม่ให้มันเล็ดลอดออกมานะคะ แต่อลูมิเนียมคลอไรด์ไม่เหมาะกับคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ อาจจะเกิดผื่นคันได้ค่ะ และเวลาเพื่อนๆไปเลือกซื้อนะคะ ก็ดูง่ายๆเลยนะคะ ดูข้างหลังนี้นะคะ เป็นตัวที่ สารออกฤทธิ์นะคะ ก็คืออลูมิเนียมคลอไรด์นะคะ สำหรับตัวนี้ก็มีถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าได้ผลดีค่ะ และสำหรับยี่ห้อยี่ห้อนี้นะคะ ก็อลูมิเนียมคลอไรด์เหมือนกันนะคะ มี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าได้ผลดีทีเดียวนะ และสำหรับตัวที่มีอลูมิเนียมคลอไรด์เยอะๆเนี่ย มันจะได้ผลดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ผสมน้ำหอมค่ะ โรลออนตัวที่สองนะคะ ที่เพื่อนจะต้องสังเกตนะคะ ส่วนผสมก็จะมีอลูมิเนียมเซอร์โคเนียมนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่โมเลกุลใหญ่กว่าตัวแรกขึ้นมานะคะ ซึ่งจะได้ผลดีนะคะ แต่ไม่ดีเหมือนตัวอลูมิเนียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งตัวนี้โมเลกุลใหญ่ก็จะปิดได้นะคะ แต่ปิดได้ไม่มิดชิดก็ยังมีเหงื่อเล็ดลอดมาอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้เหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาหนักมากค่ะ และตัวที่สองนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ ซึ่งองค์การอาหารและยาของอเมริกาก็ได้กำหนดไว้นะคะ ว่าตัวนี้จะเอ่อไม่ต้องขอใบสั่งจากแพทย์นะคะ ก็จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และท่านเพื่อนเดินเข้าไปนะคะ ก็ให้สังเกตนะคะ เปอร์เซ็นต์ตรงข้างหลังนี้นะคะ มันจะมีเขียนอยู่นะคะ อลูมิเนียมเซอร์โคเนียม ซึ่งตัวนี้ก็มี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี สิบห้าจุดสอง นะคะ ซึ่งให้สังเกตดูเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์น้อยเนี่ย การป้องกันมันก็จะน้อยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ระคายเคืองผิว และไอ้พวกตัวเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะคะ หรือว่าหยุดเหงื่อไม่ดีนะคะ ก็จะมักใส่น้ำหอมนะคะ ให้กลิ่นแบบแรงๆนะคะ เพื่อกลบกลิ่นเต่านั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวที่สามนะคะ ตัวนี้คนที่มีเหงื่อยังไม่ควรซื้อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆ ความรู้ใหม่ๆ ที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะ และตัวที่สามนะคะ ตัวนี้จะมีโมเลกุลใหญ่นะคะ ซึ่งจะ ปิดต่อมเหงื่อได้ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ทุกวันค่ะ และส่วนผสมในตัวนี้นะคะ ก็คืออลูมิเนียมเซคิลโคโรไฮเดรต อ่านยากมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ซึ่งในตัวนี้เห็นไหมคะ มี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งองค์การอาหารและยาของอเมริกานะคะ ได้กำหนดไว้นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องขอใบสั่งจากแพทย์นะคะ แต่ว่าตัวที่ขายในท้องตลาดนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง เขาก็จะใส่น้ำหอมแบบ มาเยอะเลยนะคะ เพราะว่าให้มันกบนะคะ แต่ว่าให้ลดเหงื่อเนี่ย จะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรค่ะ และโรลออนระงับเหงื่อนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะไม่ได้ผลถ้าเพื่อนใช้ผิดวิธีนะคะ วิธีที่ถูกต้องสำหรับคนที่ต้องการระงับเหงื่อนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเพื่อนๆจะต้องทาทั้งตอนเช้าตอนเย็น ซึ่งตอนนอนนะคะ มันก็จะได้บล็อกต่อมเหงื่อเราไว้เลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ อาบน้ำปกตินะคะ แล้วก็ทาตอนเช้าอีกนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ และอันนี้สำคัญมากนะคะ อย่างที่สองคือจะต้องทาตอนที่ผิวแห้งสนิทนะคะ ไม่ใช่แบบอาบน้ำเสร็จออกมามันหมาดนะคะ ส่วนใหญ่คนจะทาเลยนะคะ แล้วมันก็ จะ ไม่ไปบล็อกได้ดีเท่าที่ควรนะคะ มันก็ยังจะเฉอะแฉะอยู่ อาบน้ำเสร็จนะคะ ใช้ไดร์เป่าผมระบบเย็นนะคะ เป่าให้แห้งสนิทแล้วถึง ทาลงไปค่ะ และอย่างที่สามนะคะ โรลออนจะได้ผลดีนะคะ เพื่อนๆห้ามใช้ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะคะ หรือว่าสบู่หรือว่าที่ขัดผิวนะคะ ขัดบริเวณรักแร้นะคะ เพราะว่า มันจะมีผลเสียนะคะ โรลออนเนี่ย มันจะทำให้เกิดความระคายเคืองนะคะ แล้วก็จะบล็อกต่อมเหงื่อของเราไม่ได้ดีเท่าที่ควรค่ะ และข้อสี่ก็คือจะต้องปฏิบัติตามฉลากนะคะ อย่างเคร่งครัดนะคะ ถ้าเขาบอกว่า ทาแล้วล้างออกก็ต้องล้างออกนะคะ ไม่ใช่ไปทาแช่ไว้นะคะ และท่านเพื่อนเลือกโรลออนแบบนี้นะคะ หรือว่าทำแบบนี้แล้วยังไม่ได้ผลนะคะ เพื่อนก็ต้องลองปรึกษาคุณหมอนะคะ ดีที่สุดนะคะวิทยาคนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ